ดีจ้า วันนี้จะมาทำกับข้าวให้ดูนะคะ วันนี้จะทำอาหารอีสานจ้ะ ปลากระพงนะคะ ล้างน้ำสะอาดแล้วจะบั้งแล้วนะคะ เราจะมาทำหมก หมกปลากระพงจ้า หมกปลากระพงนะ ก็มีปลากระพง ก็มีใช้กระดาษฟอยล์ใช้กระดาษฟอยล์นะคะ เราจะไปหมกจ้ะ ไปหมกก็คือจะเอาไปนึ่งนะคะ เรามีน้ำพริกแกง น้ำพริกแกงที่ตำไว้แล้วนะคะ น้ำพริกแกง น้ำพริกแกง ใบมะกรูดข่าตะไคร้ มีตะไคร้ มีตะไคร้กับ มีตะไคร้อยู่หน่อยหนึ่งนะคะ จะใส่ไว้ในท้องปลาจ้ะ ใส่ไปในท้องปลานะคะ ตะไคร้นะคะ กับข่านะคะ ใส่ข่าตะไคร้กับท้องปลา เราก็จะมีผัก เรามีต้นหอมแล้วก็อ่าผักชีลาวนะคะ จะใส่ผักชีลาวจ้ะ เรามาทำกันเลยนะคะ ใส่พริกแกงเข้าไป ใส่พริกแกง จะใส่ด้านท้องด้วยจ้ะ ใส่ด้านท้องด้วยนะคะ ใส่พริกแกงด้านท้องด้วย ท้องปลาแล้วก็ใส่พริกแกงเข้าไป ตามด้วยพริกแกงใส่เข้าไปด้านบนนะคะ เราจะทำหมกหมกทั้งตัวเลยจ้ะ หมกทั้งตัวเลยนะคะ หมกปลาทั้งตัวเลยจ้า ใส่พริกแกงเยอะๆ อันนี้หมกแบบสูตรอีสานนะคะ สูตรแบบเร่งด่วนจ้ะ ไม่มีใบตองนะคะ ไม่มีใบตองจ้า ใบตองก็ไม่มีใบตองหายากนะคะ ถึงจะมีก็แพงมากเลยจ้า ใบตองนะคะ โอเคนะคะ จากนั้นเราก็จะมาใส่ตามน้ำพริกแกงใส่เกลือไปแล้วนะ ใส่เกลือไปแล้ว นี่ก็จะมาใส่น้ำปลาร้าทำแบบหมกนะคะ จะไม่ได้หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ใส่เป็นตัวไปเลยจ้ะ ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปให้มันนัว ทำแบบหมกสูตรอีสานนะคะ โอเคประมาณนี้ ตามด้วยน้ำปลา ตามด้วยน้ำปลาน้ำปลาประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาโรยใบมะกรูดใส่ใบมะกรูดเข้าไปจ้ะ ใบมะกรูดเข้าไปนะคะ ใส่ใบมะกรูดเข้าไป เอาแบบง่ายๆนะคะ กินง่ายๆนะคะ เพราะว่าหาใบตองยาก ใบตองหายากมากเลยจ้า มีขายอยู่ที่ร้านไทยนะคะ แต่ว่าแพงมากเลย แพงมากเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาใส่ ต้นหอมโรยต้นหอมเข้าไปจ้ะ หมกนะคะหมกนะคะสูตรนี้นะคะหมกนะคะ โรยต้นหอมเข้าไป ตามด้วยผักชีลาวใส่เยอะๆนะคะผักชีลาวนะคะ ใส่เยอะๆไปเลยจ้า ผักชีลาวกำหนึ่งนะคะใส่หมดไปเลยนะคะ เดี๋ยวมันก็ยุบจ้ะ ใส่ไปนะคะ จะได้หอมๆจ้า จากนั้นเราก็มาปิดเลย ปิดแล้วจะไปนึ่ง นึ่งประมาณสักยี่สิบนาทีพอ ใส่กระดาษ กระดาษฟอยล์ โอเค ปิดเข้าไปจ้ะ โอเคเตรียมนึ่ง เอาไปนึ่งละ มาจ้าน้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะเราจะใส่ลงไปจ้า ใส่ลงไปนึ่งเลยนะคะ นึ่งยี่สิบนาทีเพราะว่าหมกเนี่ยนึ่งนานหน่อยนะคะ หมก นึ่งนานหน่อยยี่สิบนาทีจ้า มาจ้านึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วครบเวลาแล้วนะคะ โอเค มาดูกันเลยจ้า เอากระดาษออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันจ้าว่าเป็นยังไงนะคะ โอเค สวยงามมากเลยจ้าหมกของเรานะคะ สวยงามมากเลยจ้า ชิมเนื้อก่อนนะคะอุ้ยตายแล้วลืมหุงข้าว ลืมหุงข้าวลืมหุงข้าวจ้ามาชิมดูก่อนนะคะ ชิมเนื้อปลาดูก่อนจ้า มาชิมดูก่อนนะคะ จิ้มน้ำน้ำก่อน อืม อร่อย อร่อย อร่อยมาก อร่อยจ้า ลืมหุงข้าวทำไงดีอ่ะ อืม อร่อยแซ่บ อืม อร่อย อร่อย หมกสูตรอีสานจ้า หมกปลาจ้า สุกกำลังพอดีนะคะ อืม แซ่บหลายจ้า อร่อยจ้า อืม